สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในวันนี้ครับ ผมจะมารีวิวไมโครโฟนร้องและพูดสำหรับงานแสดงสด ตัวเรือธงเลยครับจาก Audio Technica ซึ่งราคาเนี่ยน่าดึงดูดใจมากๆครับ ไมโครโฟนตัวนี้ครับนำเข้าโดยวิชัยเทรดดิ้งจำกัดเช่นเคย ชื่อรุ่นก็คือ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ หรือว่า Artist Elite ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ หรือผมอาจจะเผลอเรียกมันว่า เอ อี ห้าพันสี่ นั่นเองครับสำหรับไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยครับค่าตัวที่บอกว่ายั่วตายั่วใจเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆไปจนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและแหล่งที่คุณไปหาซื้อนั่นเองครับ ในช่วงราคาดังกล่าวเนี่ยไมโครโฟนตัวใดก็ตามที่อยู่ในช่วงนี้ มันกำลังเข้าสู่ความเป็นไมโครโฟนเกรด high-end คุณภาพสูง ซึ่งความคาดหวังเนี่ยมันก็มีเยอะตามไปด้วยนั่นเองครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ อันดับที่หนึ่งคือเรื่องของวัสดุครับ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica เนี่ยเรื่องของตัวด้ามเอยตัวตะแกรงเอยผมจะไม่พูดเยอะครับ เพราะว่ามันจับแล้วเนี่ยรู้ได้เลยครับว่านี่คือของแพงครับ ตัวด้ามทำจากโลหะครับ แล้วก็พ่นสีที่มีเนื้อสีหรือเม็ดสีค่อนข้างที่จะจับแล้วรู้สึกเลยว่ามันมีคุณภาพ น้ำหนักของด้ามครับก็กำลังดีครับประมาณสักสามขีดไม่เกินนี้ มีสวิตช์อยู่สองตัวครับ สวิตช์ตัวที่หนึ่งเนี่ยคือ สิบ ดี บี Pad ครับเอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราเนี่ยไปเจอกับนักร้องที่เสียงดังมากๆ ก็ลดตรงนี้ลงได้ครับ สิบ ดี บี เราจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเจอสถานการณ์ที่ลมเยอะครับ หรือว่าเสียงเนี่ยมันมีเบสเยอะๆ แล้วไปกวนซับวูเฟอร์ แล้วเราไม่มี อี คิว ช่วยตัดเสียงเบสจากที่อื่น คุณก็เขี่ยสวิตช์ที่เป็น High Pass Filter ครับ แล้วมันก็จะตัดความถี่ตั้งแต่ แปดสิบ เฮิรตซ์ลงไปจนเฮี้ยนเลยนั่นเองครับ เป็น Second Order Filter นะครับ เมื่อเรามาดูที่หัวตะแกรงครับ อันนี้เนี่ยน่าทึ่งมากครับสำหรับไมโครโฟนในช่วงราคาประมาณนี้ เพราะว่าตัวตะแกรงเนี่ยมันสานสามชั้นครับ สานสามชั้นนี่หมายความว่าตัวผู้ผลิตเนี่ยต้องการที่จะป้องกันเสียงลมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง plosive พรึบๆเนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับ และยังไม่พอครับ ข้างในเนี่ยมีฟองน้ำอีกชั้นหนึ่งครับ เป็นฟองน้ำบางๆ และตัว voice microphone เนี่ยก็จะมีตัวกันลมแปะลงไปอีกชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันครับหรือพูดง่ายๆครับ ไมโครโฟน เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เนี่ยมีกลไกในการป้องกันเสียงลมหรือเสียงพรึบมากถึง ห้า ชั้นเลยล่ะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถนำไปใช้งานได้ในชีวิตประจำวันก็จะมีซองครับ ซึ่งเป็นซองหนังคุณภาพโอเคเลยครับ คอจับไมค์มีสองอย่างเท่านั้นเองครับ เรามาดูเรื่องของสเปคกันดีกว่าครับ สเปคของไมโครโฟน เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยครับก็จะเป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์รองรับไฟเลี้ยงครับได้กว้างมากๆครับตั้งแต่ สิบเอ็ด โวลต์ไปจนถึง ห้าสิบสอง โวลต์ครับด้วยความสามารถในการรองรับแรงดันไฟฟ้าที่กว้างขนาดนี้เนี่ยครับทำให้ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยได้เปรียบไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ส่วนใหญ่ในโลกนี้ครับเพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ สอง ก้อนครับต่อเข้ากับวงจรจ่ายไฟ phantom แบบ homemade คุณก็ใช้งานได้แล้วครับหรือถ้าเกิดว่าคุณเอาไปต่อกับมิกเซอร์หรือว่า preamp ที่มีแนวโน้มที่จะจ่ายไฟ phantom เกิน สี่สิบแปด โวลต์ตามมาตรฐานไมโครโฟนตัวนี้ก็ไม่พังนั่นเองครับ อันดับต่อไปครับคือเรื่องของการตอบสนองความถี่ครับ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica เนี่ยตอบสนองความถี่ย่านเบสได้ลึกถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ ย่านแหลมไปได้ไกลถึง สองหมื่น เฮิรตซ์เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ที่เริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ครับ เออลืมบอกไปครับว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เป็นไมโครโฟน dynamic ไม่ต้องใช้ไฟ phantom นะครับ มีทิศทางการรับเป็น cardioid เหมือนกันครับ แล้วก็มีค่า sensitivity หรือความไวเนี่ยสูงกว่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ถึงประมาณ สิบห้า เดซิเบลเลยทีเดียวเชียวนะครับ คุณเอาตัวนี้ครับไปเสียบกับ preamp หรือ mixer เร่ง volume จนได้ความแรงของสัญญาณตามต้องการ คุณถอดไมโครโฟนตัวนี้ออกครับ แล้วเอา เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มาเสียบ คุณต้องบิด volume เพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้า ดี บี เพื่อให้ได้ความแรงของสัญญาณที่ใกล้เคียงกันกับตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ work มากครับ Noise จาก Preamp เนี่ยจะแทบไม่มีเลยนั่นเอง เพราะว่าเราใช้กำลังขยายน้อยมากๆครับ สามารถทนความดังได้สูงสุดครับถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดี บี อันนี้คือค่าที่สูงแล้วนะครับ เป็นค่าที่บอกตามตรงครับว่าเราใช้งานกันตามปกติเนี่ยไม่มีทางขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ครับ มีความแรงเสียงรบกวนอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ดี บี average ครับ ซึ่งค่าตรงนี้เนี่ยสำหรับไมโครโฟนร้องและพูดในงานแสดงสด มันเป็นค่าที่ต่ำมากๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เนี่ยทั้งในสตูดิโอและในเวทีงานแสดงสดได้สบายเลยครับ ค่า Self Noise ตรงนี้เนี่ยถือว่าต่ำในระดับที่ว่าเวทีเงียบๆ หรือห้องสตูดิโอเงียบๆ ก็ยังมีความดังเสียงในอากาศเกิน สิบสี่ ดี บี ขึ้นไปอีกโขเลยแหละครับ เรามาดูเรื่องของกราฟการตอบสนองความถี่กันครับ จากกราฟการตอบสนองความถี่เนี่ยครับทำให้เรารู้เลยครับว่าตัว เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยย่านเสียงเบสครับจะลงได้ลึกถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์จริงๆครับ มีการ boost ขึ้นเล็กน้อยครับที่ประมาณสัก สามสิบ เฮิร์ตซ์ไปจนถึงสักประมาณ เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะมีผลต่อเรื่องของมวลเสียงน้ำหนักของเสียงพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เยอะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเบสในเสียงของคุณอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อเราพิจารณาต่อครับ เรามามองที่ประมาณ สองพัน เฮิร์ตซ์ขึ้นไป มันจะมีการยกเสียงกลางขึ้นเล็กน้อยครับ เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าตัว เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ย มันก็จะมีความพุ่งของเสียงประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าตั้งแต่ สี่พัน เฮิร์ตซ์เนี่ย มัน drop ลงไปครับ แล้วขึ้นอีกทีประมาณสัก หกพัน เฮิร์ตซ์ ไอ้ตรงนี้เนี่ยครับ ความจื้อชื่อชื่ออะไรพวกนี้ มันก็คงจะเก็บตัวครับ ถอยหลังลงมานิดนึงครับ แล้วพอมัน boost ตั้งแต่ เจ็ดพัน เฮิร์ตซ์ขึ้นไปจนถึงประมาณ หนึ่งหมื่น เฮิร์ตซ์เนี่ย แล้วค่อยๆตกประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน เฮิร์ตซ์พวกสอเสือซอโซ่ก็คงจะไม่ซึบเท่าไหร่ มันอาจจะมีรายละเอียดของเสียงแหลมเนี่ยมากกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แล้วก็อาจจะมีความ smooth ติดมาด้วยนั่นเองครับ ส่วน เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยครับ เมื่อเราเทียบกราฟกันเราจะเห็นเลยครับว่าไมโครโฟน เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ควรที่จะมีเสียงเบสที่น้อยกว่า เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็มีเสียงกลางแหลมและแหลมที่พุ่งหน้ามากกว่า เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ แต่ว่ารายละเอียดของเสียงแหลมเนี่ยจะน้อยกว่า เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ครับ เรามาเข้าสู่การทดสอบกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่หนึ่งครับ เราจะมาดู proximity effect หรือปรากฏการณ์เสียงบวม เมื่อต้นเสียงเข้าไปอยู่ใกล้ไมโครโฟนกันครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาครับที่หนึ่งนิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และถอยออกมาที่ระยะ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้ว ซึ่งเป็นระยะปกติของผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เวลาลอง proximity effect ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แล้วครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับออกมาที่หนึ่งนิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับออกมาที่ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเรามาดู Plosive ของ Audio Technica เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ กันครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ มาดู plosive ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กันดีกว่าครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ ถึงเวลาทดสอบ Off Axis Coloration ของไมโครโฟน เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica กันแล้วครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับมาที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาที่ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาที่ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ Off Axis Coloration ของ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มันก็จะเป็นประมาณนี้เช่นเดิมครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาที่ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาที่ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ ต่อไปเราจะมาดู Handling Noise ของตัว Audio Technica เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ กันครับ Handling Noise ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ Transient Response หรือความกระชับฉับไวของเสียงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ G T G G T G Transient Response ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยครับ G T G G T G และผมก็จะเงียบให้คุณฟังเสียงจาก Audio Technica เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ สักประมาณ แปดถึงสิบ วินาทีครับ และผมก็จะเงียบให้คุณฟัง Noise ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เช่นกันครับ เมื่อพิจารณาผลการทดสอบไมโครโฟน เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica คู่กับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure ผมสามารถสรุปรายละเอียดได้ดังต่อไปนี้ครับ อย่างที่หนึ่งครับคือ proximity effect ของ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะเกิดในย่านความถี่ต่ำครับ หรือเป็นเบสที่ลงลึกกว่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นั่นเองครับ คือ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ย proximity จะไปอยู่ในย่านกลางต่ำเสียส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าความถี่ของ proximity effect ไมโครโฟนทั้งสองตัวจะเกิดต่างกัน แต่เราก็สามารถฟังเทียบได้ไม่ยากครับว่า proximity effect ของ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure จะมีความขุ่นความมัวมากกว่า เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica นั่นเองครับ อย่างที่สองคือ plosive ครับ plosive ของ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะน้อยกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure อย่างเห็นได้ชัดครับ เพราะว่าตะแกรงสาร สาม ชั้นแล้วก็ยังมีฟองน้ำอีก หนึ่ง ชั้น Voice Microphone ก็มีฟองน้ำอีก หนึ่ง ชั้น ห้า stage อะครับ ยังไงยังไงเนี่ยมันต้องพรึบน้อยกว่าอยู่แล้วครับ แม้ว่ามันจะเป็นคอนเดนเซอร์ก็ตาม Off Axis Coloration ครับ อันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่ามี Color น้อยกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure อย่างชัดเจนครับ ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศาเนี่ยขยับไปแล้วเรารู้สึกได้ถึง Color ที่เพิ่มขึ้นครับ แต่ว่ามันก็ยังน้อยกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อยู่ดี และเมื่อผมขยับจาก สี่สิบห้า องศาไปยังด้านหลังของไมโครโฟน ตรงนั้นเนี่ยครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า Off Axis Coloration ของ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica น้อยกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure ครับ อันนี้ work มากครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นกับไมโครโฟนในมุมต่างๆได้มากขึ้น รวมไปจนถึงเสียงอื่นที่รั่วเข้ามาในตัวไมโครโฟนเนี่ยครับจากด้านข้างหรือด้านหลัง มันก็ยังมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าไมโครโฟนอื่นใดที่มี Off Axis Coloration สูงนั่นเองครับ Handling Noise ครับไม่ต้องพูดถึงครับชนะ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ขาดลอยครับ Transient Response ก็เร็วกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เช่นเดียวกัน แต่ Noise เนี่ยครับผมบอกเลยว่ามีจุดที่เราเนี่ยจำเป็นต้องคิดอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าเวลาที่ผมฟัง Noise ระหว่างไมโครโฟนทั้งสองตัวเนี่ย เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ครับ มันจะไม่มีเสียงซ่าที่เกิดจาก Preamp ของอุปกรณ์บันทึกเสียงที่ผมเอาไมโครโฟนไปต่อเมื่อเทียบกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เพราะว่า Shure ห้าสิบแปด เนี่ย sensitivity มันต่ำกว่าถึง สิบห้า ดี บี อะไรประมาณนั้นนั่นเองครับ เราต้องใช้ gain ขยายเพิ่มมากขึ้น เสียงซ่าจาก Preamp เนี่ยมันจะกิน เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ไปซะเยอะทำให้ตัว เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica เนี่ยครับ จะรับ ambient เข้ามาเต็มกว่าครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในย่านต่ำที่มันทำได้ดีมากๆ แล้วก็ย่านกลางต่ำนั่นเองครับ ส่วนเสียงแหลมที่เป็นตัวกำหนดความชัดเจนของ noise เนี่ยกลับไม่เข้ามาเยอะอย่างที่คิดเอาไว้ ซึ่งผมเชื่อว่าเราสามารถใช้ High Pass Filter แล้วก็ อี คิว ในการแก้ตรงนี้ได้บ้างครับทำให้ไมโครโฟน เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica เนี่ยมันไม่ได้ดูด ambient เข้ามาเยอะจนน่ารำคาญใจเท่าไหร่นั่นเองครับ ส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงครับ ผมสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ อย่างที่หนึ่งเลยคือเสียงเบสของ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica เนี่ย เก็บรายละเอียดลงต่ำกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure ไม่ขุ่นไม่มัวเหมือน Shure ด้วยครับ อย่างที่สองครับก็คือเสียงกลางของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยเมื่อเทียบกับ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ มันมีความพุ่งครับ แล้วก็ไม่ได้มีความสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับพวก A E อะไรพวกนี้ จึงทำให้ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica เนี่ยฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากกว่าอย่างชัดเจนครับ ส่วนเสียงแหลมเนี่ยครับมีความซึบน้อยกว่าครับ ซึบในระดับที่หลายคนพูดได้ว่ามันฟังแล้วเนี่ยมันลื่นไหล มัน smooth กำลังดีครับ แล้วก็มีรายละเอียดเสียงแหลมเนี่ยมากกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อย่างชัดเจนแม้ว่าในกราฟการตอบสนองความถี่เนี่ยมันจะมีการ roll off ที่เสียงแหลมมากกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ก็ตามครับ สรุปเลยครับก็คือไมโครโฟน เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ จาก Audio Technica เนี่ยครับ เป็นไมโครโฟนที่มีโทนค่อนข้างกลางครับ มีเบสที่มีความกระชับไม่ได้ขุ่นไม่ได้มัว แล้วก็มีเสียงแหลมที่ smooth มากๆทำให้เป็นไมโครโฟนที่สามารถรองรับกับเสียงได้เกือบทุกเสียงเลยล่ะครับ ทีนี้ครับสำหรับคนที่สงสัยครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับใคร คือผมได้เปรยเอาไว้ก่อนหน้าแล้วครับว่ามันก็น่าจะเหมาะกับเสียงส่วนใหญ่ทุกเสียงในโลกนี้ครับที่เป็นเสียงร้อง ก็แน่นอนล่ะครับว่าบุคลิกเสียงเนี่ยมันกลาง มันก็เลยไปอย่างนั้นได้สบายๆครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมขอเพิ่มเติมครับขึ้นมาอีกสักสิ่งหนึ่งครับ คือแบรนด์ Audio Technica เนี่ยครับเขาเป็นผู้ผลิตไมโครโฟนระดับโลกครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณลองไมโครโฟนร้องและพูดสำหรับงานแสดงสดของเขา แล้วรู้สึกว่าชอบ ส่วนใหญ่แล้วครับเขาจะมีเวอร์ชั่นไมโครโฟนไร้สายออกมาขายคุณด้วยนั่นเองครับ มันก็เลยทำให้ไมโครโฟน เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยเหมาะสมครับที่จะเป็นไมค์ร้องส่วนตัวของนักร้องแต่ละคนครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณชอบเวอร์ชั่นไมค์สาย คุณเอาไมค์สายไปบันทึกเสียงในสตูดิโอด้วยก็ได้ครับ แล้วก็เอามาใช้ในงานแสดงสดด้วยก็ได้ และถ้าคุณต้องการความคล่องตัว คุณก็แค่ไปหาซื้อ wireless microphone ที่ใส่หัวแคปซูลของ เอ อี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ มาใช้ก็จบแล้วครับ Ecosystem ของ Audio Technica มันก็ครอบคลุมเหมือนกับไมโครโฟนชั้นนำรุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นทั่วโลกครับ ทั้งหมดนี้ครับต้องขอขอบคุณวิชัยเทรดดิ้งเป็นอย่างสูงครับสำหรับการส่งไมโครโฟนมาให้ผมรีวิวในครั้งนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็สามารถติดต่อวิชัยเทรดดิ้งได้ครับตามรายละเอียดต่อจากนี้ หรือว่าจะดูในช่องคำอธิบายครับที่อยู่ใน YouTube หรือว่าคุณจะดูใน Status Facebook Fanpage ของผมก็ได้เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ